Vacation Time ครับไปฟังกัน มันต้องมีท่าที่แบบเหมาะกับเพลงหรือเปล่า เข้าใจว่าเบียดกันโยกซ้ายโยกขวาเบาๆก็พอนะครับอย่าเหยียบเท้าเพื่อน
จึงทิ้งไป วางไว้ข้างทาง
นี้จะไม่มีสัญญาณวิ่งตามไปที่ใด
การรับรู้ ฝากไว้เพียงหัวใจ
ใส่ กระเป๋า ก้าวออกไป มีเวลาให้หัวใจกับสายลมได้ทักทาย
เปิดโอกาสให้แสงดาวและโอกาสได้พบกัน
ความเศร้า ความทุกข์ระเหยเป็นควัน
ปล่อยความคิดล่องลอยสักวัน This is the vacation time เวลานี้ฉันมี ความหมาย ถึงชีวิตช้าๆและพักผ่อนเรื่องความจริงไม่ร้ายจริงเอาไว้ก่อน This is the vacation time.
ทุกคนครับขอเสียงกับพี่ tan วันนี้พี่ tan จะมาโชว์สเต็ปการเต้นของผม เพราะว่าจะเป็นการเต้นกับน้องวีก็จะดูแปลกๆไปเราเป็นเพื่อนกันเราเต้นกันแล้วกัน two one two กูไม่หมุนมึงต้องหมุน
ตัวหายไป ในหลุมอากาศ
สู่จักรวาลที่สองเราปลอดภัยจากทุกสิ่ง
เต็มไปด้วยความรู้สึก สบายเมื่อได้พักพิง
โอ้สวรรค์ มีอยู่จริง
พี่ tan จัดไป
This is the Vacation time. This is the vacation time. This is the vacation time.
ขอเสียงกับน้องวีหนึ่งครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณตรงมากนะครับตอนแรก
คุณวี
ค่ะ
ครับทางจิ้มไหลเนี่ยเขาเขาบอกว่าจะมีนักร้องมามา feat กับพวกเราเนี่ย
มาจิ้มครับ
ใช่เขาบอกว่าเป็นนักร้องเอ่อจาก The Voice
ครับ
ผมนี่ก็คิดไปแล้วผมคิดถึงถึงอีกคนแล้ว
แล้วไง
แต่พอเป็นวีก็เอออ๋อโอเค
ไปวีกลับดีกว่า
เดี๋ยวก่อนต้องขอบคุณก่อนขอบคุณว่าแบบขอบคุณจิ้มไหล่ที่แบบว่าชวนมาให้
อ๋อครับผม
feat กับลิปตา เพราะว่าถ้าไม่ใช่เวทีจิ้มไหล่ก็ไม่รู้จะไป feat เมื่อไหร่เหมือนกันเนาะใช่ไหมไม่ไม่คือหมายถึงแบบเราไม่รู้เราจะมีโอกาส random มาเจอกันอีกได้ยังไงไง
จ้ะ
ค่ะ พี่พูดอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ได้พูดผิดเป็นการเป็นงานดีมากพี่ชอบ
เขาบอกให้พูดตามสคริปต์
ตามสคริปต์เนาะนี่ท่องมาจากบ้านเหรอ
ใช่
เป็นศิลปินเขาไม่มีสคริปต์กันหรอกแก ทุกคนครับน่ารักไหมครับน้องวีขอเสียงกับน้องวีหนึ่งครั้งนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับวี